หวังว่าสิบ่มีคนแอบถามมานะคะ สวัสดีค่ะมาดามโมโพนะคะ ตอนนี้มาดามโมโพก็อยู่บ้านไอ้ซักเด้อค่ะพี่น้อง สิมาเบิ่ง มาแอบเบิ่งไอ้ซักว่าเวลาว่าง จากการทำงานเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหยังนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเพิ่นก็มาจากวัดนะคะ เรียบร้อยนะคะ สิมาแอบเบิ่งว่าไอ้ซักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะคะ ที่จริงมาดามโมโพน่ะเอิ้นไปแล้วรอบนึงเพิ่นบ่ได้ยินนะคะ แต่ว่าก็สิแอบเบิ่งเพิ่นเนาะค่อยๆย่องไปก่อนค่ะ เฮ็ดหยังเนาะค่ะ เพิ่นหลับค่ะพี่น้อง มาดามเมืองโพหยิบโทรศัพท์เพิ่นออกไปเพิ่นก็ยังหลับอยู่นะคะ <laughs> โอ้ไอ้ซักหลับบ่ ฮะใช้โทรศัพท์อ่ะ
มันเอาไปครับ
นะ โอ้ <laughs> หนูแอบทาน
อู้เมื่อเลยครับเมื่อกี้เลย
บ่รู้เมื่อหนูเอิ้นแล้วไอ้ซักบ่ได้ยินมันติล่ะจนได้แอบเอาโทรศัพท์เพิ่น
แต่ละอันข้างในครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่นกลับบ้านแล้วค่ะหนูก็เลยบอกเดี๋ยวไปเยี่ยมไอ้ซักก่อนเดี๋ยวจังมาว่าซั่นโอ้แอบหลับวันว่างเพิ่น
มาดาม แอบละ
เพิ่นเปลี่ยนแผนอีกแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ เฮ็ดหยังบัดนี้ใช่ว่าสิไปบาดคะนา
คือบ้านข้างหน้าเลยครับอันนี้
บ่รับก่อนยุงบ่กัดบ่
ว่าผมไม่ได้ยินว่ามาดามสิมาผมก็เลยแบบ
อ๋อ
ถ่าครับผม นอนมึง
มีได้ มีได้ยินข่าวด้วย
โอ้มาดามมาไปเงียบเมื่อเลยกี่ครับ แล้ว
<laughs> มีการขโมยโทรศัพท์ด้วยนะ ป่านนั้นก็บ่ฮู้โตอยู่อะ
โอ้ครับ มิดซีรีเลยเขามาดามโมบอกเมื่อกี้เนี่ยโมบอกว่า
มิสซีรี มิสซีรีเลย
มูเมื่อเลยครับเมื่อกี้
เยอะเขาลักโทรศัพท์ง่ายๆเลยแบบนี้นะ โอ้เนาะ
กำลังเบิ่งเล่น TikTok เลย
<laughs> มามานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งคุยกันแป๊บนึงก่อน
ครับ
ปุ่นนะ เออเนาะ ป่วนกำลังฟังฟังกระหังอยู่ เออเนาะเอา
เมื่อกี้ผมก็ฟังอยู่ครับเรามันมันเวลามันเสื่อมเสื่อมมาแล้วมันมิดซีรีผมบ่รู้ตัวเลยครับมาดาม
กำลังฟังกระหังอยู่มานั่งนี่เออโอ้ย่านหนูได้นี่
หมอครับ
โอ้ย่านหนูได้ อืมก็สิไปจักหน่อยก็สิไปทำงานอยู่แถวนาโพแล้วมันนี่ค่ะ
นะโหครับ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเรือนบ่ครับทางในครับ
น่าจะเฮ็ดเฮือนอยู่ทางพุ่นล่ะค่ะอ้ายแล้วก็ หนูก็จะไปซื้อของไปฝากเขาคือกัน แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเลยนี่ เพราะว่านายบอกว่า เดี๋ยวเขากลับไปกินข้าวน้ำก่อนไปชาร์จแบตก่อนว่าซั่น
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราก็บ่ฮู้เนาะว่า จังใดนะพอดีเขาเข้าใจผิดกันเนาะ
ครับ เข้าใจผิดหยังครับ
เข้าใจผิดว่าอัน ยาคูเพิ่นสิมาสี่โมงแลง
อ๋อ
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
ครับ แต่จริงสี่โมงเช้าครับ
แม่นแต่สี่โมงเช้าบัดนี้
ครับ
ไปเรื่อยๆแล้วอ้ายเอ้ย
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
งานของมาดามครับ
แม่นค่ะอ้าย มื้อเช้าก็ว่าสิไปอยู่วัดแต่บ่ไหวเพราะว่านอนดึกเพื่อสิตัดวิดีโอแล้ว
แม่นแม่นครับแม่นครับ
ห้านาที
ตอนมาดามมัน อัน แบบไลน์มาพิมพ์มาบอกกับผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
อ๋อ
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
เห็นเป็ดอยู่เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นน่ะ
เห็นบ่ครับ
เห็นอยู่ค่ะเพิ่นขี่รถเลาะย่างเลาะไปหั่น ห้าสามสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสามสี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้า ห้าสามสี่ ลบ ห้าหนึ่งสามโอเค แต่ละมือแต่ละเดย์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับทางการเลย <laughs> นั่งคุยเนี่ยไอ้ซักก่อน จะยังไป
ครับ
เบิ่งเด้อค่ะ อยู่ใกล้เพื่อนบ่ได้เด้ <laughs> เพื่อนย่านมาดามโพได้
ครับ
บ่ต้องย่านหนูดอก
ครับผมบ่ย้านดอกครับ
เออบ่ย่านบ่
ครับ
นึกว่าย่านพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง มาเยี่ยมบ่าวโสดนะคะมื้อนี้ ทีมงานบ่ได้มานำเขากลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวมาดามพวกอ้าวว่าสิอยู่สองคนเอาอีกแล้ว
นั่นเด้อ
มาอีกแล้ว อ้าว โอ้พระเจ้า อะไรเนี่ยแอบมาแล้วนะ ว้าย โอ้โห ตาหนู มาทำไม
มันมาขัดจังหวะนั่นเลย
ขนาดเสียงรถมาดามมายังบ่ฮู้เมื่อ
โอ้ นะ
นอนเล่นไปดูโทรศัพท์ฟัง
หนูนั่นแอบหยิบโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นก็ก็บ่รู้เรื่องเด้
อ้าวว่ะ บ่ฮู้เมื่อเลยครับมาดามครับอ้าโธ่
โอ้ no
โทรศัพท์มือหลาย
นี่อยู่นอนอยู่เปนี่
เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นนอนอยู่เปนี่
หมอ
นอนอยู่เป
เออ สุดท้ายเราก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
ไปครับ เออไป
<laughs> บ่ายเพื่อจะได้ไปนะโพ
ไปผู้บ่ไปยัง
ไปนะโพค่ะ เพราะว่าหนูจะไปซื้อของให้เขาเพราะว่า
อืม
มามาดามสิสิกลับไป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 บ้านก่อนบ่ครับนี่
ไป ไปบ้านก่อนค่ะ แล้วก็กลับมาค่ะ
อ๋อ
โอ้ยว่าจะอยู่กับไอ้ซักสองคนนี่นะ
เออได้สิไปนั่นดอกได้สิเมื่อดอกเฮ้ยเดี๋ยวหลายตอน
เอ้ยเอ้ย
ครับ
นี่
นี่แหละจุดขายนี่คนมาคัดนี่จุดขาย <laughs> นั่นเวลา
เออแม่นแม่นแม่น
มันจะเป็นอะไรที่แบบเออคนแบบเชิญชวนนะ เนาะ
ครับ
บางทีล่ะหึ
อันนะ อันในอันเมื่อแล้ววะ
นายพุทธิบอก
อืม
เมื่อแล้ว
อืมที่ว่าที่
เพิ่นชวนไปบ้านเพิ่นเพิ่นอยู่เมื่อกี้แต่หนูบ่ได้ไป
ว่าที่ว่าอัน คุยกันมาแล้วที่ว่าเนี่ยครูมาหันว่าเรื่องอะไร
อ๋อเพิ่นมาเยี่ยมมายามซื่อเดี๋ยวเพิ่นก็ไปค่ะ
โอ้ยังมายามซื้อคือว่าทำหานมาดามอยู่อันพระองค์หนึ่งหัน
บ่
เออเออเขาว่ามาดามขอคลิปของมาดามเพราะว่าเลย
อ๋อเพิ่นติดตามหนูจากคลิปมาละ
เอามาพี่ติดตามมาพี่
ค่ะ
อันนั้นอันเพิ่นยัง เอฟ ซี มาดามครับเอฟ
เอฟ ซีมาดาม
ซี
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวอัน
ครับ
ฮะ
บอก ที่ป้วยไปตัดให้พระอาจารย์บ่ไหมนะ ไปมาเคาะ
ยังไหน
ก็สิ
มาเคาะใกล้เราไหม
จัก บ่บ่ยังตอนนี้ยังยังยังตอนยัง
เออ
นั่งบ่
ก็สิแม่นอยู่ละ
ยังยัง
โอ๊ยนั่งไปนั่งมามันคือ
ยัง
ขยับไปเรื่อยๆแบบ
เอาไปเรื่อยก็อยู่
โอ้
ฮะฮะ
ย
นั่งไปนั่งมามันคือ
เนื้อ
คือคือเรื่อยๆบัดนี้โอ๊ยแหม
ครับ
อิจฉาดิอิจฉาดิซะแล้ว
แต่หนู แม่นบ่เฮากันหมดแฮงกันเนาะโอ้ไปหมดมือ
อืม อืม ไม่เหรอ
ครับ
โอ้ยมีแฮงหยอกตะซัก
ครับ
บ่ได้หยอกแล้วอีเอาอีหลีเลยเนาะ
ครับ
เออ
เนาะแม่นบ่
แต่แล้วแต่ว่าแต่ว่า
แน่แล้วแต่เว้าเพิ่นว่า ไอ้ซักเท่าบ่กล้าดอกไอ้ซัก
ว่า ว่าไปบ่ฮู้โตเลยโอ้ผมหลับบ่รู้เรื่องอีหลีนะครับมาดามเนี่ย
เม ยรับบ่รู้โตเลย รับบ่รู้โตเลย
โอ้โธ่
มาดามยึดโทรศัพท์ของผมเมื่อลับ
เออหนู
บ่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 ฮู้เมื่อ
หนู
โอ
อีหลีเดะ
เอาโทรศัพท์ไป้ถ้าเป็นคนอื่นเขาเอาไปเลยก็แล้วได้บัดนี้ให้ตามนี่น่ะน่ะ
ย เออเออ เอาไปแล้วก็แล้ว
ใส่รหัสไหม
โอ้
เนาะ
เวลาอ้ายบ่เล่นน่ะ
นอนพอรับ
บ่บ่ครับบ่ได้ใช้เลยครับ
คือบ่ใส่
หิมะ
บ่เป็นครับมันมัน
ใส่ใส่บ่เป็น
คือว่าผมบ่เป็นนะครับมีแต่มีแต่ไปเล่นแบบนี้เฉย
ว่ารับคักรับแด้ปานนั้นบ่
เออหลับไป
โอ้ย
เดี๋ยวดู
หลับแบบบ่อันนั้นบ่รู้ตัวเลย
ทำให้ก่อนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน <laughs> เดี๋ยวสอน <laughs> โอ้ยนะ เนี่ย การล็อกโทรศัพท์ยังไงหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันจุดการตั้งค่า การตั้งค่าอยู่ตรงไหนเนาะ
โอ้ยไปตึกแห่กินบ่ได้
บ่ได้บ่
ดามเอ้ย
ได้นี่นี่
ปลาบ่ขึ้นเอาบ่ได้
นี่ไงการตั้งค่า
เออมาดามอัน
คะ
อันอิหยังผมผมอยากลบอันนั้นแบบว่า
อยากลบอะไรคะ
ประวัติในการเบิ่งอะนะครับเพราะมันมันมันลางเทื่อมันก็อืดเดะโทรศัพท์ผมผมผมลบบ่เป็นครับ
อ๋อ ใช่ไหมตรงนี้ปุ๊บ นี่ นี่โอ้ยอะไรเนาะ แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะคะอ้าย
ของผมมันมัน Oppo ครับ
อยากลบ
ลบประวัติในการเบิ่งครับ ใน
ใส่ใส่ใส่
ในการดูครับ
นี่เด้มันมีแค่นี้มันโอ้นี่
หั้นเด้
ว้าดมาอีกแล้
โอ้
วพระเจ้า
ย
มาอีกแล้วพ่นน่ะ
<laughs>
โอ้ยบ่เคยได้อยู่ผู้เดียวดอกพี่น้องค่ะเพิ่นแค่ได้ยินเสียงรถมาดามบอกอะ ได้ยินว่าเบิ่งอืม เป็นแต่
อันนั้น
แม่นมาดามน่ะมาเลย
มาได้นะ
<laughs> จุด
ที่ว่า
คะ
เอานายไปเบิ่งอันไปเบิ่งอันงานวานได้บ่หรือบ่ได้ก็จะเมื่อใดจะไปเฮ็ด
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนค่ะ
ว่า
นี่ใคร นี่หนูลบเมื่อกี้
นึกว่าจะได้ไปไวดอก
นี่ได้ลบอะไรเมื่อกี้มันมีไม่เยอะนะ
บ่มีบ่ครับ
บ่มีค่ะ อืดอ่าได้ไอ้ได้ถ่ายรูปไหม
บ่ครับ
โอ้
ผมบ่ค่อยได้ถ่ายเลยครับ อัน มันบ่มีอันที่ว่า
มันมันอืดเนื่องจากอะไรอ่ะ เพราะส่วนมากถ้าเป็น YouTube อะไรเนี่ยดูแล้วก็มันก็จบแค่นั้นมันจะเบิมันจะไม่มีการบันทึก
ใช่ละตะไหนไปทางใดละ
คนกลับบ้านแล้ว แต่มาดามมาโพไปหาไอ้สักกัน
รับแต่เบอร์มาดามมาบ่รู้เมื่อเลย
เพราะว่ารุ่น
ที่แรกก็บ่หลับนี่ที่แรกนอนไปนอนมาฟังอันนี้แล้วอ้าว
รุ่น รุ่นนี้ความจำมันไม่ค่อย
นั่นฮะ
รับเสื้อบ่น่ะ
เยอะ
ครับ
เพราะว่า
ซัก
แต่ผมบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังเลยครับบ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้
มันจะ
ซัก
เฮ็ดหยัง
มันอืดหมายถึงยังมันอืด
เอ้ย
แต่ว่าปรารถนาบ่ได้ไปวะ
อ๋อ แบบ Facebook นี่สมมติว่า ไอมีเยอะไหมขอโทษด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ Messenger อยู่นี่นะคะ ว่ามีแต่ลูกผู้สาวพ่ะนะ
บ่บ่มีเลยครับไสครับรูปผู้สาวบ่มี
นี่มีแต่ลูกผู้สาวแม่
บ่มีครับ
แต่หนูมีแต่ลูกผู้สาวอ่ะ
โอ้
เออ
โอ้
ใจ
ยแม่พ่ะนะมีแต่ผู้สาวเต็มอัญญะเลย
เออ
คน
ดีใจ
ไสครับ
หลายใจเนาะ
มีเนาะ
โอ้ย อันนี้มันเป็นอันนั้นดอกครับที่ว่า
อืม ลบทิ้งไป
โฆษณาขายอั่น
ลบทิ้งไปเลยปุ๊บ
คนหลายใจวะเนี่ย
อืม
ที่โฆษณาขายแล้ว
เนี่ยนี่มีผู้สาวอีกแล้วเนี่ย
ผมกด
สบายใจเนาะ
ผมกดถูกใจแล้วมันมันแล้วก็ก็เลยมา
เออไม่ต้องไปกดถูกใจให้ไพ่ดอกสนะเข้าใจบ่
แม่น ครับ
โอ้ยเออแล้วแม่นดีว่ะผู้สาว
สาวเต็มเลยวะ
มีผู้สาวแม่โอ้เนาะ
บ่มีครับ หมู่หมู่ก็หลายอยู่เดะครับอย่าไปลงหมู่ก็มีเดะครับ
อ๋อหมู่หมู่อ๋อ ไม่ไม่ตัวที่มันไม่ใช่นะไอ้
อ๋อครับ
มันยังยั่วไปทางไหนวะมันยังยั่ว
เอาสามอันเมื่อกี้นะแต่นี่ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ๆ ครับ
นอนไถนาไปแล้วมัน
อันนี้ไม่ใช่เมื่อกี้นะ
ตัวนี้บ่ครับ
อันนี้ตัวนี้นะเนี่ยไม่ใช่เนี่ย
พวกสาหร่ายนี่บ่แม่นครับ พวกอันมันเป็นอัน
เออหนู อาจจะบอกแล้วหนูลบเพื่อนหรือไม่ใช่ไม่ใช่ตรงข้างหลังเนี่ยแค่นี้แหละ บางทีแบบว่าถ้าลบเพื่อนคือว่าเนี่ยไอ้อยากไอ้อยากแบบว่ามันไม่ไม่เห็นในตัวนี้ใช่ไหมอยากทักหาเขาไอ้ก็พิมพ์ไปตรงนี้ไง
ครับ
ตัวนี้ถาม
โอ้ที่เบียวเนี่ย
Meta L เอ ไอ นี่ค้นหาปุ๊บไอ้ก็สิพิมพ์ไปเลยซื้อไปก็พิมพ์ไปเลยซื้อว่าซื้อหนูก็พิมพ์ไปเลยตรงนี้สิพิมพ์ตรงนี้เลย
อ๋อ
อ่าฮะบอกก็อีกวิธีหนึงแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นอีหลีก็ดูตรงเพื่อนนะคะดูตรงเพื่อนแล้วกดไปเลยแล้วก็ทักในนี้ไปเลย
อ๋อ
เพื่อนไอ้แค่ไม่กี่คนเองไม่ใช่เหรอ
ครับ บ่กี่คนครับ
นี่แต่ผู้สาวนะเออ
ผู้หญิงก็มีอยู่ครับ หมู่ หมู่ประมาณหว่างสองสามคนนี่แหละ
ผู้สาว
สามสี่คนนี่แหละผู้หญิง
อหย่างเนาะบาดนี้
มีแต่ผู้สาว
หมู่ผู้หญิง
<laughs> มีแต่ผู้สาวแหม่ เออน่ะดิ
เราคบแต่มันยิ่งได้เป็นหมู่เนี่ย
พวกน่ะ บ่ จะสั้นบ่ไอ้ซัก
ครับ
เราบอกได้ผู้ชาย
ผู้ชายบ่ บ่เอาครับ
แน
นั่นดิ่เห็นบ่
ผู้ชายก็มีพ่อใหญ่ชะยั่วแหล้วผู้เดียวโอ้
เออ
มีผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งอยู่ โอ้ยประมาณสามสี่คนผู้ชายครับผู้หญิงก็สามสี่คนนี่ล่ะ
สุจินดาบ่ สุจินดาบ่
รวมทั้งมาดามนำ
บ่โอ้ เขาคน
บ่รวมมาดาม
ของเขาก็เป็นหมู่กันเนาะ
บ่ได้รวมมาดามบ่ได้บ่
เป็นครับ
เขาคนเป็นคนพิเศษได้ไหม
แม่
ไหนครับ <laughs>
มาดามว่าเปิดหัวเรือไว้
โอ้ยหัวแม่กะว่าจะอยู่สองคนไม่ได้งานนี้
เอออยู่รออยู่รถ
คักหลายเอ้า
มันจะแบบนี่
ดูนะดูนะ
มามาดามอะไร
เมื่อกี้อะค่ะเมื่อกี้อะค่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี่ครับ
ตาหนู ตาหนูจ๋า
เป็นยัง
นี่เด้
โอ้มันได้
นี่แหละนี่แหละ
หายังของเรา
เดี๋ยวกดไปเลยอยากเบิ่งขนาดเฮ็ดหยังอยู่เนาะเมื่อกี้ซื้อน้ำฝากผู้ใดเนาะเมื่อกี้เบิ่งดู
มันไหลอยู่ มันได้
มันโฆษณาอะไรครับมาดาม
โฆษณาก็ข้ามได้บ่ต้องเบิ่งหลายปานนั้นดอก
กดไลค์มาดามก่อน
อืม ขอบคุณค่ะ
แม่
นี่กดไลค์
คอมเมนต์คอมเมนต์แน่คอมเมนต์แน่
คอมเมนต์ใส่ครับคอมเมนต์
นี่เลยคอมเมนต์รักนะมาดามมาซานตัว
ตัวนี้บ่ครับคอมเมนต์ครับ
แม่นที่หนูสอนมาว่านี่หนูสอนมาว่านี่ลืมแล้ว
โอ้นี่
อืม
ตัวนี้บ่ครับ
โอ้ยุ่งหลายเว้ย
รักนะมาดามมาตัวคิดถึงนะคะผมว่าไปตัว เออ
นี่พิมพ์มา
เออพิมพ์ไปเลย
โอ้คอมเมนต์อยู่นี่
เออนั่นแหละที่หนูสอนมาว่านะลืมแล้วเดี๋ยวจับมือสอนอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้ยเสียงหัว
โอ้ผมเข้าใจแล้วครับวันนี้ผม
เข้าใจเนาะ
ครับ
บอกเข้าใจนี่จับมือสอนนะ
เออ
เออ
โอ้มง โอ้ตอนนี้มันมันคอมเมนต์
นั่นน่ะ
โอ้มงนี่บ่ครับ
แม่นค่ะที่หนูสอนเมื่อวานนี่
อ๋อตัวนี้เนาะความ
เออแม่เนาะคอมเมนต์สิ
ความคิดเห็นนี่
แม่นค่ะ
อ๋อนี่บ่ครับ
แม่นค่ะอ้าย
สุดยอด มาดาม ใจบุญ
เออนั่นเด็
ผู้ใดคอมเมนต์
บอเอฟ
คอมเมนต์
ซี ค่ะแบบ เอฟ ซี ค่ะ
ว่า
ไอ้กับคอมเมนต์ไปหั่นล่ะเนาะ
ครับ
โอเคนะคะ
ครับ
วันบู๊เนาะ
ยังหัวถึกใจ
ถึกใจหลาย โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบ
เขียวแหงวะเนาะ
ครับ
เพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมผู้บ่าว